แล้วรอบนี้เราจะโปรเจกต์เรื่องอะไรดีคะเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวเราตามเรื่องพักโคไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้น้องมาช่วยเก็บข้อมูล เพราะว่าที่สวนเขาก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าพอดีสวนเขาได้จังหวะเขาทำเปรียบเทียบทั้งใบชุดสองกับชุดสามนะทำสารอุปกรณ์เดี๋ยวอาจารย์พาไปเดินรูล่ากับพี่จุ๋มก่อนปะโอ้ก็เห็นอยู่นะน้องจุ๋มว่าข้อป้องมันสั้น
อ๋อ
เห็นผลอยู่ นี่จะรอไปได้เยอะเลยคือใช้สารแพคโคเนี่ยเราก็มองแต่เรื่องของช่วยสะสมอาหารลดจิ๊บเนาะแต่ว่าแพคโคมันมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะ มันช่วยให้พืชเนี่ยทนต่อสภาพความเครียดหลายๆอย่างได้ ทั้งโรคแมลง ทั้งน้ำท่วมขาดน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไปชะลอ
อ๋อ
การใช้อาหาร
ค่ะ
ของต้นนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ดูเห็นเลยเห็นเลย
หนูว่าหนูหนูก็เดินกำใบหนูหนูว่าหนูก็สะสมมาหนูว่าใบก็มันมันก็แข็งเด้งนะอาจารย์แต่พอฟ้าปิด
อืม ใช่ใช่
ฟ้าปิดยาวแล้วกลับมาปั๊มอีกทีแลดูใบมันใบมันแลดูนิ่มลง
อืม
หน่อยนึง
ธรรมดาค่ะ เพราะมันก็เจอ ได้ไนโตรเจนเข้าไปอีกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นอยู่ค่ะว่ามันมาเนี่ยมันมาไม่ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
ใบนี่มาไม่ได้เยอะเลย ข้อป้องก็สั้น
ของจุ๋มนี่ปีนี้ใช้เข้มข้นเท่าไหร่นะ
หกร้อยต่อสองร้อยค่ะ
หกร้อยต่อสองร้อยลิตร
แต่ณสภาพตอนนั้นคือเป็นสภาวะที่ยังมีฝนแต่จะเป็นฝนช่วงปลายแต่ถ้าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครทำสารนี่คือเหียแนะนำโดสสี่ร้อยต่อสองร้อยสารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่นะอาจารย์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรใช่ไหมคะ
สี่ร้อยต่อสองร้อยค่ะ
ก็ห้าร้อย ppm ค่ะ
สภาพอากาศณตอนนี้ฝนมันเริ่มน้อยแล้วเราไม่
มามามา
อ่า
จำเป็นต้องใช้โดสสูง
ใช่
เพราะถ้าเราใช้ใช่ถ้าเราใช้โดสสูงไปนั่นคือเราจะไปเจอผลข้างเคียงในเรื่องของข้อดอกสั้นเนาะแล้วเราจะต้องตามแก้อันนี้หนูยังต้องตามดูอยู่ว่าโดสที่เราใช้อ่ะเดี๋ยวพอได้ดอกแล้วอ่ะข้อป้องจะยังไง
อากาศเริ่มเย็นแล้ว มันจะ อืม มันจะไปมีผลตอนดอกตอนผลอีกหรือเปล่าเนาะ
อ่าอ่าใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่น้องจุ๋มใช้ก็ยี่สิบสามกันยา
ยี่สิบสามกันยา
มาถึงนี่ก็เดือนหนึ่งพอดี
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนพอดีค่ะอาจารย์
หนึ่งเดือนพอดี
ค่ะ
กว่าจะเจออากาศเย็นจริงๆเนี่ย มันน่าจะโน่นแหละประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็คือ ประมาณสองเดือนอะหลังจากทำสารคือโดสก็ถือว่าไม่ได้สูงนะเจ็ดร้อยห้าสิบ ppm
อ่าไม่ไม่สูงค่ะอาจารย์
เจ็ดร้อยสิบ ppm อ่ะ
ใช่ค่ะใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ ppm แล้วก็เจอฝนเยอะด้วยไงท
เจอี่ฝนเนี่ยเจอ
ผ่านมานี่เจอฝนเยอะด้วยอืม
เจอฝนเจอฝนเยอะนี่ไม่เท่าไหร่อาจารย์แล้วฟ้าปิดเนี่ย
อืม
ฟ้าปิดแล้วมันปิดยาวต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ไปไปมามาแล้วเราจะเครียดแทนต้น
เอ๊ะแล้วว่ามันจะสะสมอาหารไหมใช่ไหม
เอ อ่าใช่มันจะดึงไปใช้ที่เราแบบสะสมไว้นี่ก็เราจะดึงไปใช้หรือเปล่า
เออ คืออย่างน้อยเราก็ลดพื้นที่ของผู้ใช้ลงไปได้เยอะการใช้แพคโค
ค่ะ
ดูจาก ขนาดของใบก็เล็กลง
อ่า
ข้อป้องก็สั้น
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช้เลยเนี่ย อ่ะอันนั้นเราจะเห็นเลยยอด
อ่าหนูว่าหนูว่า
น่าจะแดงไปแล้ว
ความสวิงของยอดน่าจะบังเกิดเพราะว่าพอไปดูแปลงต้นคู่เนี่ยโอ้โห แดงเถือกทั้งแปลงแต่อันนั้นเรายังอยู่ในเรื่องของการทำใบอยู่
อ่า ต้องรอดูไปเรื่อยๆทุกสวนก็ต้องติดตามผลที่ตัวเองทำอะเนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาดูรากกันดีกว่า
รากก็ค่อนข้างที่จะ
ดูยากพอสมควร
<laughs> รากหนูลึกค่ะอาจารย์
ร่องรอยใครคุยๆคะเนี่ย
หนูคุยไว้ค่ะอาจารย์
อ๋อจริงเหรอคะ
มาคุยไว้เมื่อเช้า
มันอาจจะอยู่ลึกหน่อยนะ จริงๆอ่ะในช่วงประมาณสักถ้ามันไม่ได้อันนี้ฝนเยอะๆนี่นะ แพคโคเนี่ยอย่างที่ว่าน่ะยี่สิบสามสิบวันเราก็เห็นมันแล้วล่ะ เห็นเห็นผลของมันแล้วแหละว่า
อ่า
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
แต่รอบนั้นน่ะชัด
ที่ถ่ายนะเนาะที่น้องจุ๋มถ่ายนะ
อ๋อ ใช่ค่ะที่รอบที่มันได้มันได้ยิบก็มันก็ยังตีอยู่นะอาจารย์แต่แบบว่าเราหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะคลายไหม
อืม เออเพราะว่ามันฝนเยอะใช่ไหมคะความหมาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
เพราะมันฝนเจอฝนเยอะด้วย นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่เราก็ว่านี่
พยายาม
นี่เป็นปมเป็นชิ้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 นเลยเนาะ ดูดูพอมันขดปมแบบนี้เนาะการดูดน้ำดูดธาตุอาหารมันก็จะอันนี้ลงแหละ
จริงๆต้องบอกว่าผลของแพคโคเนี่ยมันทำให้ต้นเนี่ยดูดน้ำไปใช้น้อยลง
อืมถูกค่ะ
ก็คือเนี่ยพอมันไปสร้างรากออกมาเป็นปมๆเงี้ยเนาะมันก็ทำให้โดยปฏิกิริยามันเองมันทำให้ต้นดูดน้ำไปใช้น้อยลง
ใช่พอดูดน้ำใช้พวกธาตุอาหารที่มันจะเคลื่อนย้ายโดยการดูดของรากนี่เนาะมันก็ลดลงไปด้วยไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยไปทำให้การเจริญเติบโตในส่วนกิ่งก้านใบมันลดไปด้วยเดี๋ยวนี้ทางใบมันก็ง่ายเนาะสะดวกเนาะ
ถึง
ทั่วถึงก็เหมือนกับมองว่าเราต้องการที่จะไปชะลอใบที่มันแตกออกมาเนี่ยให้มันเนื้อแก่เร็วลดขนาดพื้นที่ใบลงโน่นนี่นั่นก็เลยให้ตรงจุดไปเลยดีกว่า
อีกอย่างหนึ่งใบมันเป็นแหล่งสร้างฮอร์โมน
ใช่ใบมันเป็นแหล่งสร้าง จี เอ
จี เอ เพราะนั้นเราจะยับยั้ง จี เอ ก็ต้องเอาไปชนกันเลย
ไปเจอกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ไม่ไปหลบไปยิงหลังกำแพงเลยละ
ใช่
นี่เราเห็นแล้วโอเคมันก็ทำงานแล้ว
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับที่สวนที่น้องก็ทำเขาใช้เท่าไหร่นะปีนี้มือใหม่ทำสารนะป่ะ
อันนี้สวนใหม่เลยเนาะแต่ว่าสวนไม่ได้สวนมือใหม่นะ
ต้นกี่ปีต้นกี่ปี
สี่ปีนะ สี่ปีเข้าปีห้า
สี่ปี สภาพความสมบูรณ์ของต้นกี่เปอร์เซ็นต์ได้ถ้าเทียบ
มีภาพให้ดูไหมเอาภาพไปถ้าเทียบกับโอ้สี่เข้าปีห้าค่ะใช่ค่ะใช่ทำ
ห้าห้าเลยหนู
ทีแรกที่จะเอาลูกเลยอ่ะทีแรก
ใช่ใช่
ปีนี้หนูมีหนูมีอีกสามแปลงที่เป็นทุเรียนสาวสี่ปีเหมือนกันที่ไปช่วยดูในเรื่องของการทำสารใช้โดสสี่ร้อยต่อสองร้อย
ก็เหมือนกันค่ะนี่ก็เหมือนกัน
อ่า อืม
ก็ใช้ความข้นเท่ากันก็คือห้าร้อย ppm
อ่าสี่ร้อยอาจารย์ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไงแต่น้องใช้สารสิบเปอร์เซ็นต์เขาใช้สารสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คราวนี้เวลาจะทำเนี่ยมีหลักการยังไงเวลาเราจะทำสารเราดูต้นดูใบดูยังไงว่าถึงเวลาแล้วตอนที่ทำช่วงแรกช่วงนั้น
ที่จริงอะถ้าสมมติว่าเรากระตุ้นการแตกใบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมระยะใบเดียวกันปุ๊บเนี่ยถ้ามันกลางเพสลาปุ๊บอ่ะโอเคนั่นคือเป็นจังหวะในการทำสารใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าใบมันมันมันแตกไม่เสมออะไรเงี้ยเราก็จะต้องยึด
อืม ค่ะ อืม
ในเรื่องของใบกลางมากที่สุดของภาพโดยรวมของทั้งสวนประเมินภาพทั้งสวนใบทั้งสวนถ้าเพสลาด
อ่า ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือสามารถที่จะลงสารได้โดยที่อาจจะไม่ต้องรอในส่วนของใบที่มันยังไม่พร้อมเพราะว่าถ้าเราจะไปทำล็อกนี้เสร็จอีกสักประมาณสิบวันสิบห้าวันค่อยไปทำอีกล็อกนึงเนี่ย
อืม อืม
การบริหารจัดการของเรามันจะเป็นสองขยักแต่ก็มีบางส่วนที่เขาทำได้นะคะอาจารย์เขาแบ่งพ่นถ้าต้นนี้ยังไม่ได้เขายังไม่พ่นด้วยความที่ว่าชุดใบการแตกใบไม่เท่า
อืม ค่ะ
ก็นั้นคือสามารถทำได้แต่หนูว่าการบริหารจัดการเรามันจะยุ่งยากเคยมีอยู่โพสต์หนึ่งในเพจของเหีย ถ้าใบมันเป็นอย่างเงี้ยแตกมั่งกำลังแตกมั่งเพสลาดแล้วมั่งอย่างเงี้ยเราจะทำสารยังไง
อืม อือฮึ
ก็เลยต้องไปในแนวที่ว่าให้ดูภาพรวม
อืม
ของใบของทั้งสวน
ค่ะ
มันเพสลาดสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่อยลุยที่เหลือก็คือรวบไปเลยแล้วเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำงานสองขยัก
อา อา มันก็จะจุกจิกนะ
ถ้าเปรียบเทียบกับที่น้องเกดทำขยัก
ใช่มันจะ
ก็ใช่
เดียวหรือว่าสองขยัก
ถ้าเป็นสวนของหนู แต่ถ้าสวนพ่อเขาพ่นสองขยัก
อ่า
ต้นไหนได้ก็พ่น
พ่อก็ทำเป็นรายต้น
เกษตรกร เป็นรายต้น
ดูละเอียดอะค่ะ
ก็นั่งคุยกันว่ามือใหม่ทำสารเนาะก็จุดเริ่มต้นนั่นคืออย่างที่น้องเกดก็ทำคือ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของใบเพสลาด
อืม
พอมาคุยกับน้องจุ๋มน้องจุ๋มก็บอกว่าก็เห็นด้วยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คือที่จริงอ่ะมันได้ทั้งสองแบบนะคะอาจารย์ขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการของเกษตรกรถ้าเขาบริหารจัดการได้สองขยักเขาบริหารจัดการได้หนูถือว่ามันก็ได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้ามุดทำไปสองขยักแล้ว เวลาการพ่นยาฉีดยามันไม่ตรงจังหวะกันปั๊บเนี่ยคือมันจะต้องทำงานสองรอบถ้าการบริหารจัดการได้คือได้แต่ถ้ามันจัดการไม่ทันอันนั้นน่ะคือมันจะไม่ได้
ของน้องเนี่ย เปรียบเทียบใบชุดสามด้วย
หมายถึง
ทำทำสารทั้งใบชุดที่สองเพสลาดกับใบชุดที่สามเพสลาด ใบชุดสามเราพ่นไป ยี่สิบเจ็ด กันยา ทำทรีทเมนต์เปรียบเทียบกัน แปลงเดียวกันแต่มีคนละไม่ทำสาร
แปลงเดียวกันสองทิศเมตร
ทำสารใบสองเพสลาดแล้วก็
เพื่ออะไรอันนี้ทดสอบแล้วมันจะมัน
ทำทำสารใบสามก็เป็นแนวทางสำหรับสวนที่ทำ
อ่า
สองใบสามใบ
อืม ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวแปลงต้นคู่หนู step คือสามใบโฉบสารเพื่อให้มันออกเสมอ
อ่า ใช่ อืม
ตั้ง step ไปเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วเราไปทำได้รุ่นล่าจากการที่เรา
อืม
hard pruning ไปเมื่อปีก่อนนู้นอันนี้ก็เลยเลยเร่งรอบเขาเจ๊เจ๊จะบ้าหรือเปล่าเจ๊เพิ่งตัดลูกไปเมื่อปลายมิถุนา
อืม
แล้วเจ๊ทำใบเดียว
อืม
แล้วเจ๊ทำสารแต่คือคนที่ตัดลูกมาก่อนหน้าเราเนี่ยเขาทำมาสองชุดใบเผลอๆต้องทำสามชุดใบเพื่อให้มันลงจังหวะล็อกอากาศใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อ่าฮะ
แต่คือเราตัดทีหลังเขา
ค่ะ
เราทำใบเดียวเจ๊บ้าหรือเปล่า
อืม
ไม่บ้าไม่บ้าก็ฐานใบเจ๊เหลือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อา
นะเจ๊ขีบแค่ยอดปลายยอดทำอีกชุดใบหนึ่งก็พุ่มก็เต็มแล้วตรงจังหวะที่มันได้กับอากาศพอดี
ใช่ อือฮึ
ก็เอาก่อนเลย
อืม
มันจะได้แยกไปเป็นคนละแปลงเพราะว่าปีที่แล้วชนกันสองแปลงโอ้โหระเนระนาดในเรื่องของการจัดการทำเกือบไม่ทันเพราะนั้นปีนี้คือเอาไปก่อนแปลงหนึ่งแล้วก็เอาไปชุดล่าไปอีกแปลงหนึ่งให้เราทำงานแบบว่าสบายๆนิดนึง
อืม
ปีนี้ advance หน่อยที่น่าสนใจก็คือว่า
เออไปเออไปล้างล้างออกดินออกนะจ๊ะ
ปีที่แล้วเราดูว่าใบหนึ่งใบสองเริ่มใบสามเราก็ทำสารเนาะ
อ่าฮะ
ปีนี้เนี่ยที่ฟังแล้วก็คือว่าจะมีการคิดว่าเมื่อไหร่ที่มันสะสมอาหารพอทำสารเลย
อืม
ถูกปะ
ใช่
ใช่
ก็คือเราชิงไหวชิงพริบกับอากาศเพราะว่าปีนี้อย่างของจุ๋มทำไปยี่สิบสามกันยาใช่ปะวันนี้ยี่สิบสี่ตุลา
ก็เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
ค่ะ
เฮ้ยทำไมถึงทำยี่สิบสามกันยาพอดีมันเป็นช่วงจังหวะที่ฝนมันทิ้งช่วงให้แล้วหลักในการพ่นสารที่เหียพยายามบอกคือว่าหลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยภายในสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือจะต้องไม่โดนฝนแต่หนูก็เผื่อเอาขอสองชั่วโมงแล้วกันหลังจากพ่นไปแล้วไม่โดนฝนแล้วเอาประเมินสภาพอากาศไปอีก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันข้างหน้าวันพ่นเนี่ยก็คือไม่ใช่ปัญหาแต่ พ่นไปแล้วเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบห้าวันข้างหน้าเนี่ยจังหวะที่มันกำลังเต็มที่อะ
อะฮะ
เต็มที่ตรงเนี้ยมันจะต้องไม่โดนฝนแบบกระหน่ำ summer sale
อา
มันถึงจะได้ผล แต่ถ้าสมมุติว่าพ่นไปแล้ว
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบห้า วันตรงเนี้ยโดนฝนตลอดฟ้าปิดตลอดเนี่ยอันนั้นมันจะเป็นปัญหาของเราและสำหรับในเรื่องของการพ่นสารค่ะอาจารย์แทนที่ว่ามันจะอั้นได้ดอกกลับกลายเป็นว่าสารมันจะคุมจิ๊บไม่อยู่จากสภาพอากาศที่ฝนตกความชื้นสูง
อา อือฮึ
อันนั้นเป็นตัวประเด็นที่เหียพยายามย้ำแต่โดยส่วนมากมือใหม่จะ
อืม
fix อยู่กับตัวว่าเนี่ยพ่นไปแล้วฝนตก
อืม
พ่นไปแล้วหลังจากนั้นประมาณสองสามวันฝนตกฝนตกยาวเป็นที่เลยทำไงดีกลัวนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ที่จริงมันไม่ใช่คือพ่นไปแล้วสองชั่วโมงโอเครอดผ่าน
อืม
มันจะตกกี่วันก็ช่างของมันแต่สามสิบถึงสี่สิบวันข้างหน้าหลังจากเราพ่นไปอันนั้นคือประเด็นหลัก
ให้มันซึม อืม อืม ใช่ๆอาใช่
ที่เราจะได้ดอกหรือเราจะได้ใบ เพราะนั้นช่วงของการทำสารเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมของการทำสาร
อืม วัฒน
ช่วงที่ปลายกรกฎานะคะอาจารย์ปลายกรกฎาต้นกับต้นสิงหา
<chuckles> อืม
วัฒนธรรมของการทำสารอันนั้นน่ะก็ใบใบหลุดใบหลุดกันมาแล้วใบหลุดมาแล้วประมาณนั้น
อืมๆนี่ไงเกล็ดมันร้อนนะ
ก็น่าจะมากอง
อืม
<laughs> น่าจะมากองกันรอบนี้ค่ะอาจารย์
เออ เนาะ
แทบที่จะไม่ได้ดอกเลยนะคะไม่ได้ดอกเลยเพราะว่าฝนกำลังชุกเลยตอนช่วงนั้นไม่ได้ผลใบไหลบางคนข้อยาวบางคนข้อสั้นก็ต้องมาตามแก้งานกัน
อา อา ได้จังหวะของอังทั้งอากาศ
ได้จังหวะ
ทั้งชุดใบชุดที่ สาม เพสลาด
อ่า จังจังหวะใบแบกลางได้ฝนทิ้งช่วงอันนี้มันจะเป็นจังหวะในการทำสารค่ะอาจารย์แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ใบแต่ละสวนเนี่ยคือจะไม่เท่ากันหมายความว่าใบมันจะไล่
อืม อืม อือฮึ
step หนูว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือเราไล่ตัดดอกเนี่ยคือไล่กันหลายชุดมากค่ะไล่ไล่ตัดลูกอ่ะเพราะฉะนั้นปีนี้มันก็ต้องตามจากผลปีที่แล้วใครตัดก่อนก็ใบมันก็ได้มาก่อนใครตัดทีหลังก็ทำใบได้ทีหลังเพราะฉะนั้นใบคือมันจะไป
อืม ค่ะ อะฮะ ค่ะๆค่ะ
แต่ละสวนใบมันจะไปเรื่อยใบมันจะไม่เป็นชุดว่าเนี่ยหนึ่งชุดแล้วก็มาอีกนี่อีกหนึ่งชุดมา
อา อะฮะ
แต่คือมันไหลทุกสวนคือจะไหลมาเรื่อยประมาณนั้นเพราะนั้นคือจังหวะเพราะข้อมูลข้อมูลเดี๋ยวนี้คือมันเยอะมันเยอะมาก
อืม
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 บางคนส่วนใหญ่คือจะตั้งหลักไม่ถูกว่ามือใหม่ส่วนใหญ่จะบอกว่ามือใหม่หัดทำสารครับค่ะเราก็เป็นมือใหม่ทำสารนะเพราะเมื่อก่อนเราก็ทำธรรมชาติเราไม่ได้ทำสารมาก่อนหน้านั้น
อืม
แต่เก็บข้อมูลมาสองปีแล้วมันก็น่าจะได้อะไรที่พอจะเป็นหลักนะ
ก็เราเราเราเหมือนว่าเราพอจะมีแนวทางหลักการหลักการเบื้องต้นแล้วก็พยายามศึกษาจากเหียโดยเฉพาะเหียมองยังไงว่าช่วงเนี้ยต้องใช้โดสนี้แล้วเหียบอกเสร็จนะใช้โดสเนี้ยข้อขั้วดอกไม่สั้นแต่ถ้าใช้มากกว่านี้สั้นต้องตามมาแก้เหนื่อย
อืม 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 อืม
แล้วรู้ได้ไงอะ <laughs> ว่าว่าถ้าใช้โดสนี้ช่วงอากาศนี้แล้วขั้วมันสั้นขั้วมันจะยาวทำไมเหียรู้อะเนี่ยคือตอนนี้หนูหนูพยายามจับหลักตรงนี้อยู่ว่าเหียมองยังไงถึงเหียได้ประเมินมาแบบนี้แล้วก็เท่าที่ฟังเหียมาปีสองปีที่ทำสารนะคะมันก็จริงอย่างที่เหียก็พูดด้วยความที่ว่าคือแปลงเหียเนี่ยที่บ้านเหียค่ะคือเป็นแปลงที่ทำสาร
อืม อืม
เป็นอันดับต้นๆก็ถือว่าเป็นมือทำสารที่แบบ
ยุคสมัยก่อนอะเนาะ
ยุคสมัยก่อนใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ?